สรุปผลฮานอยประจำงวดวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 ฮานอยพิเศษ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 4 6 4 6 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 3 5 4 3 5 4 ฮานอยปกติ รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 8 4 8 4 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 0 6 0 0 6 0 ฮานอย VIP รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 4 5 4 5 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 9 7 6 9 7 6 นี่ก็เป็นผลหวย 3 ฮานอยงวดวันที่ 13 กรกฎาคม 2567 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านถูกรางวัลและเฮงๆรวยๆกันทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามผลการออกรางวัลในงวดถัดๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ